จำโฮเซลี่ได้ไหมวันนี้เราต้องเรียกโฮเซลี่ก่อนต้องเรียกโฮเซลี่ทำยังไง
โฮ
โฮเซ
เซ ลี่
ลี่ อ่าทีนี้โฮเซลี่มาหาเด็กๆแล้ววันนี้โฮเซลี่มีจดหมายหรือเปล่าน้องโมโมไปดูจดหมายให้หน่อยสิ
ไม่รู้มี จดหมายคืออะไร
อ่าจดหมายคืออะไรอ่ะ โฮเซลี่บอกว่าหลงมาที่เนี่ยตอนนี้หิวมากเลยกระหายมากเลยอ่ะแต่โฮเซลี่บอกว่าโฮเซลี่ไม่ได้กินน้ำถ้ากินน้ำโฮเซลี่เป็นหุ่นยนต์กินน้ำแล้วเป็นยังไงคะ
ช็อต
โฮเซลี่บอกว่าสิ่งที่ฉันกินได้เนี่ยนะจำได้อย่างเดียวว่ามันไม่รวมกับ liquid อันอื่น liquid ก็คือของเหลวนะเด็กๆใช่ไหม
หนูรู้แล้วของที่ไม่มีเช
อ่าแต่ทีเออแต่ว่าเราจะต้องหาอย่างนี้ให้โฮเซลี่โฮเซลี่บอกเด็กๆช่วยโฮเซลี่ด้วยได้ไหมแล้วเราไปช่วยกันหาดีไหมคะว่าโฮเซลี่กินอะไรได้บ้างนะคะมีอะไรที่แม่วางไว้แถวนี้แม่ซ่อนไว้
ฟ อ่ะฮะ
อ่ะไปช่วยกันหยิบมาให้แม่หน่อย โอ้โหมีเยอะเลยเนี่ย ทำยังไงดีแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเราต้องการหลอดหยดด้วยค่ะนะโมเรามีหลอดหยดอยู่ตรงนู้น
นี่
นี่หยิบมาหกอัน เอาหลอดหยดใส่ในนี้ไว้ก่อนใส่นี่ไว้ก่อนจานสีอันนั้นค่ะหยิบมาให้แม่สองอัน เดี๋ยวเราจะหยดนะในหนึ่งจาน
ขอห้า
หนูลอง mix อะไรก็ได้นะลองผสมอะไรก็ได้ ดูว่ามันผสมกันไหมเพราะเราจะหาของที่โฮเซลี่ดื่มได้
ที่ไม่ผสมกัน
ที่ไม่ผสมกัน สมมุติว่าเราไม่รู้เลยว่านี่คืออะไรเราต้องดูก่อนว่า อ่ะดูซิมันใสไหมอ่ะดูทีละอัน
อันนี้เป็นน้ำ
อันนี้ใสไหม
ใส
ใสลองดมซิ มันเป็นยังไงคะ
น้ำส้มสายชู
ไหนแม่ดูซิ
น้ำส้มสายชู
น้องโมลองนี่แม่สอนนะคะวิธีการดมสารนะค่อยๆปัด ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหมถ้าไม่ได้กลิ่นก็ขยับเข้าอีกนิดนึงอย่างนี้แต่ถ้าหนูสูดขึ้นมาไง เป็นยังไงคะกืดขึ้นสมองเลย <laughs> มันไม่ได้ทีนี้อ่ะแม่จะสลับก่อนนะ หลับตาหลับตาหลับตา หลับตาหลับตาหนูจะไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะ หนูจะไม่รู้ ฮะมันใสเหมือนกันเลยหนูจะเทสได้ไงว่า
อันนี้น้
ดมยังไงคะที่แม่สอนดมยังไงคะ อันนี้มีกลิ่นไหมทำไมหนูถึงคิดว่าเป็นน้ำ
ำมี
หนูอยากลอง test ไหม การทดลองบางอย่าง test ได้แต่บางอย่าง test ไม่ได้นะคะแต่ว่าการทดลองนี้ test ได้อะหนูอยากลองชิมก็ได้นิดเดียว
น้ำ
น้ำอืม อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะและอันนี้ล่ะคะ มันเปรี้ยวหรือว่ามันหวาน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็นยังไง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนี่เปรี้ยว เอาไป
อ่ะดูทีละอย่างอันนี้คิดว่าเป็นน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะน้ำส้มสายชูภาษาอังกฤษคือ vinegar เขียนตัว V ไว้ก็ได้ค่ะ
V vinegar
V vinegar
ขอเขียน water
อ่ะ water ตัวอะไรคะ
W
W โอเค water โอเคเขียนตัวย่อให้หนูรู้ไว้ก็พอนะคะ อันนี้สีอะไรคะดูก่อน
Juice อะ
สีอะไรคะ
เขียว
ใสไหม
ไม่ใส่
ใสหรือข้น
คน
อ่ะดม ดมมีกลิ่นไหม เดี๋ยวให้หมดเดี๋ยวฉัน อ่ะ no <laughs> อันนี้อ่ะชิมได้อ่ะ มันเป็นรสเป็นอะไรคะ น้ำมะนาวเปล่าคะ
อันนี้คือน้ำฝรั่ง
น้ำฝรั่ง
ใช่
ไม่ใช่น้ำมะนาวใช่ไหม
ไม่ใช่
มันเปรี้ยวหรือมันหวาน
ครับ มันหวานนิดหน่อย
มันหวานนิดหน่อยใช่ไหม
แล้วก็เปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวๆหน่อยๆโอเคเก็บ
แม่ น้ำ
น้ำอารมณ์
น้ำอัดลมเริ่มจากอะไร
ตัวสีก็ได้ให้เขียนตัวสีก็ได้ อันนี้เป็น น้ำฝรั่ง
หนูเขียนว่า J นะ
อ่าเจจุยส์ก็ได้ค่ะทีนี้มาดูอันนี้
โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ลองอันนี้เลย
ดมก่อนสีอะไรคะ
ขาวค่ะ
น้องโมดูซิอันนี้สีอะไรคะ
ขาว
ขาว อ่ะแล้วลองดมสิคะ อ่ะอมดมก่อน
ก็หอม
กลิ่นมันเป็นยังไง มันมันกลิ่นหวานหวานกลิ่นมันเป็นยังไง
กลิ่นมันมันครับ
ใช่ไหมไหนขอดูสิ กลิ่นมันมันหวานหวานด้วยนะอ่ะน้องโมลองดมสิกลิ่นมันเป็นยังไง
อันนี้มันมัน
กลิ่นมันรู้สึกเป็นยังไง
บัว
<laughs> นี่มันมีกลิ่นเฉพาะนะลองดมสิอืม
ขอชิมได้ไหมครับ
อ่ะชิมได้
นิดหน่อย
นิดหน่อยคนนี้ชอบชิมนะชิมตลอดเลยนะ เป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อย คิดว่าโฮซิลี่จะกินอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่รู้นะโฮซิลี่อาจจะชอบก็ได้ใครจะรู้อ่ะทีนี้มาดูอันนี้ต่อ อันนี้อ่ะ
ชิมไม่น่าอร่อยนะ
กลิ่นมันเป็นยังไงคะ
กินกล้วยที่มันเน่าๆกินเหมือนอยู่ในหลังขยะเลย
ว้ายจริงเหรอ จริงป่ะกลิ่นมันเหมือนงั้นจริงเหรอ โอ้กลิ่นมันก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เนาะใช่ไหม
เหมือนกล้วยที่อยู่ในถังขยะ
จริงเหรอ อันนี้ลองตักดู มันเป็นยังไงคะมันยืดนิดนึงไหม
มันก็แบบ ลื่นๆ
และส่วนอันนี้
เหมือนยายมัน
ส่วนอันนี้เด็กๆลองตักดู
มันเพลโดเหลว
อันไหนเหลวกว่ากันอันไหนหนืดกว่ากัน
อันนี้ อันนี้หนืดกว่า
อ่ะ ลองดูอันนี้อันนี้อันนี้หนืดกว่าไหม
ใช่อันนั้นน่ะหนืดกว่า
อ่ะอันนี้มีใครอยากลองไหม
มันเนี่ย น่าจะอม นิดหน่อยนะ
<laughs> โอมชิมทุกอย่าง มันเป็นไงคะ <laughs> มันเป็นไง ดีไหม อร่อยไหมคะ
มันมันไม่มีรสชาติเลยอะ
อันนี้อะไรนะตั้งนั้น
น้ำมัน
น้ำมัน แต่ทีนี้สองอันนี้นะคะ มันดูคล้ายกันมากเลย สิ่งที่หนูรู้ว่ามันต่างกันของสองอันนี้คืออะไร ทำไมหนูถึงรู้ว่ามันต่างไง
Taste อันนี้มันมีกลิ่น อันนี้ไม่มีกลิ่น
อันนี้ดูเหลืองกว่านิดนึง
อ่าอันนี้มีกลิ่น อีกอันเป็นกลิ่น กลิ่นมันเป็นยังไงคะ
ไม่มีกลิ่น
อ่า อีกอันไม่มีกลิ่น
อันนี้ไม่ไม่มีรสชาติแล้วก็อันนี้มันก็แบบ
รสชาติเปรี้ยวๆ
อ๋อ
เปรี้ยวอะ
หนูถึงรู้ว่าสองอันนี้ที่มันดูเหมือนกันไม่มันต่างกัน
มันต่างกัน
เพราะว่าอีกอันนึงมีกลิ่นที่มันดูเป็นไงคะ
ถ้าแม่ ลองดูจากฝั่งนี้นะมันจะแบบเหมือนเป็นคลื่นสีเหลืองๆในน้ำเลย
อ๋อจริงป่ะ
ฝั่งนี้ไม่เป็นอันนี้เป็น
อ๋อจริงๆด้วยนะ มันจะไม่ได้ใสเท่ากันทีเดียวใช่ไหม
อันนี้สี ใช่ อันนี้มันใสกว่า อันนี้มันไม่ค่อย
จริงป่ะใสกว่านิดนึงเหรอ
อันนี้ใช่ อันนี้ใสกว่า
อ๋อ เออแม่ก็เพิ่งสังเกตแม่นึกว่ามันใสเท่ากัน มันใสไม่เท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน เจ๋งเลย ก็ในเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กๆอะค่ะ เราเรียนรู้จากธรรมชาติและสิ่งรอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะ สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือการใช้เซนส์ทั้งห้าเซนส์ของเด็กๆ คือการดม การมอง หรือว่าการชิม แต่ทุกครั้งโดยเฉพาะเรื่องของการชิม ทุกครั้งเราจะบอกเด็กๆว่าไม่ใช่การทดลองทุกอย่างชิมได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักทุกอย่างทั้งหมดที่เราทำการทดลองค่ะ ทีนี้เราจะมาลองหยด dropper นะ
โอเคครับ
ให้ลองหยดใส่จานตัวเองก่อน คราวนี้แม่จะสอนหยดนะ เวลาหยดให้ทุกหยดเท่าๆกัน เราต้องดูมือแม่นะ ต้องค่อยๆหยดอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่
ปั๊บปั๊บปั๊บสี่ห้า
ห้า ไม่ใช่ปื๊ดปื๊ดอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะคะ อ่ะทีนี้ให้เลือกมาหนึ่งอย่างที่หนูอยากลองหยด
ขออันนี้ครับ
โอเค ให้เท่าๆกันนะ หนึ่งอ่ะใหญ่ไปใช่ไหมอันเมื่อกี้ สองอ่ะสาม สี่ดีมากดีขึ้นแล้วห้า หก อ่าดีมากเลยใจเย็นขึ้นแล้วเจ็ด แปด เก้าโอ้อมใจเย็นมากเลยอ่ะ จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแม่สอนให้เขาหยดแบบเท่าๆกันซึ่งจริงๆแล้วโอมอ่ะเป็นคนที่ <laughs> ที่ใจร้อนหรือที่เราชมแบบนั้นเพราะว่าเราเห็นจริงๆค่ะว่าลูกใจเย็นและลูกค่อยๆทำถ้าเราคิดว่าทักษะหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่มันดีเนี่ยค่ะเราอยากส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นเราส่งเสริมเราชมไปที่พฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาทำ อันนั้นเพื่อเขาจะได้รู้ว่าอ๋อแบบนี้ พฤติกรรมนี้มันชัดแบบนี้เขาจะทำอย่างนี้อีกได้ดีขึ้นค่อยๆใจเย็นขึ้นหรือว่าตั้งใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อ่ะหยิบจานของเรามาหยิบจานของเรามา อืมอันนี้นะในหนึ่งหลุมนะคะให้ใส่สองอย่าง พอใส่สองอย่างครบแล้วลองคนๆดูว่ามันผสมกันได้หรือเปล่าโอเค อุ้ยมันผสมกันได้ไหมโอมดูดิ มันรวมกันไหม อ๋อ
สิบ เจ็ด สิบ
ไหนลองคนดูสิผสมกันไหมคะ คนสิผสมไหม มันกลายเป็นสีอะไรอ่ะ
ผสมเป็นสีเนื้อเลย
ฮะเป็นสีอะไรน้องโมกลายเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเนื้อ
แล้วผสมไหมรวมกันไหม
น้ำตาลออก รวมแล้วค่ะ
รวมกันแล้วอ่ะทีนี้น้องโมอยากผสมอะไรคะ
ขออันนี้กับอันนี้ครับ
อ่าทีนี้น้องโมอยากใช้อันนี้ไหม
อันนี้กับอันนี้ได้ไหมสองอันนี้ได้ไหมอ่า
ได้อ่ะน้องโอมอยากก็เอาเป็นอีกหลุมหนึ่งนะ
ใส่มิลกี้
อ่าใส่มิ้วอ่ะใส่มิ้ว ไหนหนูลองคนสิคะมันผสมกันไหมลูก ผสมเนาะผสมกันโอเคทีนี้ผสมอย่างอื่นเลยอ่ะเลือกเลยค่ะอยากผสมอะไรคะ
ดูเหมือนไข่ดาว
อย่าง อ้าวมันเหมือนมันเหมือนเป็นอะไรนะ
มามามันเหมือนไข่ดาว
ไข่ดาว
ใช่
อ่ะ
มันเหมือนไข่ดาวเลยเป็นไข่ดาวคืออะไรมันไม่ยอมออกมาข้างนอกเลยเหรอคนมันมาชิดกันมันรวมกันไหม
เป็นไข่
มันก็แตกออกไปใช่ไหม แปลว่าอย่างนี้มันผสมกันได้หรือไม่ได้หาให้เจอนะว่าอันไหนที่ไม่ผสมกันอะไรเลยสักอย่างเลยนะมันไม่ยอมรวมกับใครเลยเนี่ย นะทีนี้เด็กๆหาเจอหรือยังว่ามีอะไรที่ไม่ผสมกับอย่างอื่นเลย โอมคิดว่าเป็นน้ำมันโอมคิดว่าเป็นอะไร
น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันค่ะ
เวลามันไม่ผสมกันมันคือเป็นยังไงมันอยู่ยังไงเวลาที่หนูว่ามันไม่
มันอยู่เป็นวงกลมแล้วเวลาที่อันอื่นที่ไม่ใช่ออยตกลงมาแล้วมันก็ไปตรงข้างๆแล้วข้างๆมันก็
อ่า แล้วน้องโมค้นพบว่ายังไงที่มันเรียกว่าไม่ผสมกัน
ฮะไม่ผสม
เออมันเป็นยังไงเวลาที่มันไม่ผสมกันหนูสังเกตว่าหนูเห็นเป็นยังไง
มันจะเป็นแบบเป็นไข่เลย
เป็นไข่เลยแล้วมันเป็นยังไงแล้วเวลาหนูคนมันรวมกับอย่างอื่นไหม
เป็นไข่ดาว ไม่เลย
แล้วทีนี้แปลว่าตกลงว่าจะให้โฮเซลี่กินอะไรดีนะเด็กๆโฮเซลี่ถามจะให้โฮเซลี่กินอะไรดีนะ
น้ำมัน น้ำมัน
น้ำมันทีนี้ตึ้งแม่มีอะไรมาให้ขวดแล้ว
ขวด เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้อะไรนะ
น้ำ
น้ำแล้วอันนี้ ตึ้ง
น้ำมัน
น้ำมันทีนี้เราจะต้องมาดูกันจริงๆถ้าเราใส่เยอะๆนะอยากให้ทุกคนนะคะทั้งสองคนใส่น้ำมันลงไปหนึ่งนิ้วจะใส่เองหรือจะช่วยกันก็ได้
ส่งนิ้วไม่ได้เหรอ
สองนิ้วสองนิ้วก็พอได้นะเวลาวัดวัดยังไงคะ อืม
มันมีสองนิ้วของหนูเท่าฝาเลยหนูใช้ฝาแทน
ใช้มือแม่ได้ไหม
อ๋อเยี่ยมเลยสองนิ้วของหนูเท่าฝาใช่ไหม
อ่ะฮะ
หนูจะใช้ฝาเป็นตัววัดใช่ไหม
อ่ะฮะ
ได้นะกูดไอ
ขององค์ก็เท่ากัน
โอเคไอเดียดีมากอ่ะงั้นหนูจะใช้ฝาเป็นตัววัดแทนนิ้วใช่ไหมคะ อ่ะแม่จับนี่ไว้ให้โอเค อ่าหนูก้มดูเองเลยได้ ใกล้แล้วค่ะลูก ไหนดูดิ เท่าไหม
เท่า
เท่าเป๊ะ เป๊ะไหม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แล้วลองใช้นิ้ววัดสิ ใช่ไหม
ใช่
โอเค การวัดในเชิงวิทยาศาสตร์อะค่ะ เป็นการเรียนรู้ว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องมีค่าที่มันสามารถเปรียบเทียบกันได้ การวัดเนี่ยช่วยให้เด็กๆรู้จักการเปรียบเทียบ ว่ามันเท่ากันมากกว่าน้อยกว่า หรืออะไรเงี้ยค่ะ เป็นการเรียนรู้พื้นฐาน สำหรับเด็กเล็กเนี่ย การที่เราจะมาสอนสเกล หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเป็นสิ่งที่บางทีเด็กยังไม่เข้าใจ และการวัดที่ง่ายที่สุดก็คือใช้ร่างกายของเรา ใช้นิ้ว ใช้มือ กี่นิ้วคะ ความสูงเท่าไหร่ แล้วก็หรือว่า วัดไปเรื่อยๆ อันไหนมาก อันไหนน้อยกว่ากัน มากหรือน้อยกว่ากันก็ใช้นิ้วได้ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว อันไหนมากกว่ากัน อันไหนสูงกว่ากันคะ สามารถให้เด็กๆเปรียบเทียบได้ ก็เป็นการ measurement นี่ อันนี้เป็นเรื่องของการวัด แล้วก็เป็นการสอนคณิตศาสตร์ไปด้วยค่ะ ทีนี้ใส่น้ำ
เช
เอาน้ำถึงตรงนี้เลย
โอเค
ถึงตรงนี้เลยนะ แล้วสังเกตดีๆนะ ตอนนี้น้ำมันอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวน้ำมันจะอยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ข้างบน
ตอนนี้น้ำมันอยู่ข้างล่าง
โอ้อมเคยเรียนแล้ว
อ๋อ ตอนนี้มันผสมกันไหม มันกลายเป็นยังไงอ่ะ อ่า พอแล้วค่ะ มันกลายเป็นยังไง อมสังเกตสิน้ำมันมันเป็นยังไงเมื่อรวม
ฟองฟอง
เมื่อเทน้ำใส่มันมีเม็ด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 อะไรไหมคะ
มีเต็ม
อมลองดูสิ มันเป็นเม็ดกลมๆไหมคะ
ใช่ค่ะตรงข้างบนก็มี
แล้วมันเป็นยังไง อ่า ตรงข้างบนก็มี อ่า น้องโมเหมือนกันใช่ไหม ดูซิ เมื่อกี้น้ำมันอยู่ข้างล่าง
อืม
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ เห็นไหมมันเป็นเม็ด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 
เห็น
แต่ตรงนี้ถ้าเด็กๆอยากใส่สีที่น้ำใส่ได้นะ
อยากใส่
อ่า น้องโมใส่ค่ะ นิดเดียวค่ะ พอแล้ว อุ๊ย เวลาคนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้ำมัน ตอนหนูคนหนูเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันมันก็แบบขึ้นลงขึ้นลง
แล้วมันยอมไปกับน้ำไหม มันยอมปนกับน้ำไหมคะ
ไม่
ทีนี้ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวจะลองเขย่าแล้วนะคะ ลองเขย่าสิคะ มันผสมไหม เห็นไหม ตอนแรกมันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆๆๆแล้วมันค่อยๆรวมกันแล้วจนน้ำมันจะค่อยๆเป็นไงคะ มันแยกชั้นกันอยู่ไหม
แยกชั้นกันอยู่แล้วมันก็มีจุดๆบางอันอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม แล้วหนูคิดว่าอันไหนหนัก อันไหน อันไหนเบากว่ากัน
น้ำมันหนักเบาเบากว่าแล้วน้ำมันก็หนักกว่า
ทำไมหนูถึงคิดว่ามันเบากว่าล่ะ
ถ้ามันเบากว่ามันก็จะอยู่ข้างบนเพราะมันมีน้ำหนักน้อยกว่า
อ๋อเหรอคะ แล้วทีนี้ อยากลองคว่ำมันดูไหม
โอเค
แล้วมันจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมไหม ลองดูสิ
น่าจะ
เออ มันจะกลับไหม
นี่ไงมันเป็นแบบนี้แล้วค่อยขึ้นมาวืบ
อ๋อ มันก็ค่อยๆขึ้นมาวืบเลยนะคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย ใช่ไหมของโอมอ่ะของโอมล่ะ
ขอความได้ไหม
คว่ำแล้วเกิดอะไรขึ้น
ใช่
น้ำมันมันก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนเดิมไหม
ใช่
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ อืม เยี่ยมมากเลย ทีนี้เราก็จะต้องมาบอกโฮเซลี่แล้วนะว่า ตกลง สิ่งที่โฮเซลี่กินได้บนโลกของเราคืออะไรนะ โอเคไหม อยู่ตรงนี้แหละโฮเซลี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็ได้โฮเซลี่
โฮ
โฮเซ
เซ
ลี่
ลี่
เราให้โฮเซลี่ฟัง
อมเจอแล้วว่าโฮเซลี่ต้องกินอะไร
โมคิดว่าโฮเซลี่ต้องกินอะไรจ้าบอกโฮเซ
น้ำมั
น้ำมัน
อ่า เพราะว่าอะไรโฮเซลี่ถามรู้ได้ยังไง ถ้าฉันกินไปฉันจะไม่ช็อตใช่ไหม น้ำมันมันไม่ผสมกับอย่างอื่นหรือเปล่าโฮเซลี่ถาม
ใช่ น้ำมันมันไม่
ไม่ผสมเลย
ผสมกับอย่างอื่นเลย
จริงๆนะมันผสมกับนมได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
แล้วมันก็จะเป็นไข่ดาว
แล้วมันผสมกับน้ำอัดลมได้ไหมน้ำมัน
ไม่ได้
ไม่ได้ ผสมกับ จูสได้ไหม ผสมกันไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ผสมกับน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน โฮเซลี่น้ำมันไม่ผสมกับอะไรเลยอะ แล้วผสมกับ vinegar ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้โฮเซลี่บอกดีใจจังเลย งั้นฉันจะได้รีบกินเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยหิวน้ำมากๆแล้ว ขอบคุณนะเด็กๆ บ๊ายบายโฮเซลี่ก่อน บ๊ายบา
บายบา
ย
ย ชอบตอนแบบหยดสีในวิทยาศาสตร์ค่ะ ต้องให้มันเป็นไข่ดาวถึงจะค้นพบได้ว่ามันก็คือน้ำมัน ของเล่นอันนี้ก็คืออันนี้เป็นน้ำนะคะ แล้วเขาก็ใส่สีฟ้าเข้าไป แล้วตรงนี้ค่ะใสๆนี้ก็คือน้ำน้ำมันไงค่ะ มันจะไม่จมเพราะว่าน้ำมันมันเบากว่า จะทำให้มันไม่ไม่มีทางจมลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอียงมันไปยังไงมันก็จะไม่จมอยู่ดีค่ะ แสดงว่าของเล่นชิ้นนี้ก็เป็นของเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยไงคะ ชอบตอนที่ผสมครับ เพราะว่าโอมได้ผสมหลายหลายหลายอย่างด้วยกัน โอมช่วยให้โรบอทมันรู้ว่ามันต้องกินอะไร แล้วโอมก็ชอบ ให้แม่ตั้งคำถามให้ แล้วโอมก็ ทดลองแล้วโอมก็ทำได้ครับ
ซอฟดูภารกิจแล้วซอฟประทับใจมากเลยค่ะพี่ปู
<laughs> ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างออกไปนะคะ แต่ซอฟสงสัยค่ะว่าจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องใช้หุ่นยนต์หรือแบบเราใช้เป็นตัวอื่นๆได้ไหมคะ
จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องใช้หุ่นยนต์เสมอไปนะคะแต่ว่าพอดีว่าเอ่ออันที่ใช้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์อีกแนวหนึ่งที่เราใช้กระบวนการคือเป็นเรื่องเล่าที่จะโน้มน้าวให้เด็กๆเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ปัญหา
อืม
แต่การแก้ปัญหาเราใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือการทดลองมาช่วยแก้ปัญหานั้นให้หุ่นยนต์ค่ะ
ค่ะ แบบนี้สมมติว่าที่บ้านซอฟไม่มีหุ่นยนต์เนี่ยซอฟสามารถแบบว่าใช้ตุ๊กตาหมีอะไรอย่างนี้แทนได้ไหมคะ
ได้เลยสามารถใช้ตุ๊กตาที่ตัวที่เด็กๆชอบก็ได้ หรือว่าจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์
อ๋อ
หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบอะค่ะ เป็น
ค่ะ
เล่าเรื่องที่ชวนให้เด็กๆไปทำอะไรร่วมกัน หรือว่าไปช่วยกันแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ทำไมถึงต้องมีตัวแทนเหล่านี้ล่ะคะเราไม่สามารถแบบว่าสอนไปเลยไม่ได้เหรอคะไหนๆมันก็เนื้อเรื่องเดียวกัน
จริงๆมันเป็นกระบวนการหนึ่งของหลักสูตรฟินแลนด์ที่ที่พี่ปูได้
โอ้
ไป train เป็นครูวิทยาศาสตร์ฟินแลนด์ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะคะที่มาช่วยในการ
โห
ดึงความสนใจให้เด็กๆเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะทดลองวิทยาศาสตร์เพราะว่าแทนที่
อืม
จะมาถึงบอกว่าเด็กๆวันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ เราจะมาหากันสิว่า อันนี้มันจะเป็นยังไง มันก็ดูแบบบางทีก็
ทำไมฉันต้องรู้นะ
<laughs> ใช่บางทีก็เอ้ยไม่ได้น่าสนใจแต่บอกอุ้ยวันนี้นะมีปัญหาอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
<laughs> ฉันเล่นทำไมนะ ค่ะ
สมมติตุ๊กตาเนี่ยเจ้าเหมียวของหนูเนี่ยที่บ้านตุ๊กตาตัวนี้เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะทำไมแบบหิวน้ำเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะช่วยยังไงดีล่ะเจ้าเหมียวบอกว่าวันนี้ไม่ได้อยากกินอันนี้นะแต่อยากกินอะไรสักอย่างนึง
ค่ะ
ที่มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ที่เป็นกระบวนการนี้แล้วบอกว่าหนูจะช่วยเหมียวตัวนี้หาได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าสนใจดูเอออยากทำอะไรเงี้ยแค่เป็นตัวเริ่มต้นในการที่จะชักจูงเข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้แบบหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ พี่ปูมีคำแนะนำหรือเทคนิคไหมคะในการที่เราจะดึงความสนใจความสงสัยของลูกของเรานะคะหรือเด็กนักเรียนที่เขาอาจจะไม่กล้าพูดในฐานะที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคุณครูเนี่ยเราจะดึงความสงสัยของเขาช่างสังเกตของเขาออกมายังไงให้ชัดเจนที่จะได้สื่อสารกับเขาเหรอคะ
ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่สอนลูกเองเนี่ย
ค่ะ
เด็กจะไม่อายอยู่แล้ว เพราะว่าเขา
อ๋อ
คุ้นกับพ่อแม่อยู่แล้ว เขาพร้อมที่จะถามตลอดเวลาอยู่แล้ว จะเห็นว่าพ่อแม่หลายคนมีปัญหาว่าโอ้ลูกถามเยอะจังเลย แล้วไม่รู้จะตอบอะไร ประเด็นคือไม่รู้จะตอบอะไร นั่นน่ะคือปัญหาของพ่อแม่
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อวิทยาศาสตร์ยาก เพราะว่า mindset พ่อแม่รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ยากไปแล้วอะ
อืม
เออมันก็
ไปต่อยาก <laughs>
สังเกตพ่อแม่ไทยส่วนใหญ่จะรู้โอ้ยวิทยาศาสตร์ยากไม่รู้จะสอนลูกยังไงจริงๆแล้วถึงพ่อแม่ไม่รู้คำตอบไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นผลจากการทดลองด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ๋อแม่ก็สงสัยเหมือนกันนะ
ค่ะ
สมมติลูกถามงี้แต่เราแบบเอ๊ะจะหาทางออกยังไงเออเออแม่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงงั้นเราลองทำกันไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ฉันยังไม่รู้เลย <laughs> อา ก็คือไปเรียนรู้พร้อมกันเลย
เรียนรู้พร้อมกันเลย แล้วถึงแม้ว่าเราไม่รู้เราก็สามารถบอกว่าไม่รู้ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องรู้แล้วตอบสิ่งสิ่งที่แบบว่าไม่ถูกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะปลูกฝังลูกของเราก็คือการเป็นนักเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆเลย
อืม
เราถึงอยากให้ลูกสงสัยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถปลูกฝังด้วยความสงสัยแล้วก็ถ้าโดยกระบวนการของฟินแลนด์นะคะ เขาจะไม่บอกคำตอบ
ค่ะ อา
แต่ว่าจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นผู้นำกระบวนการเรียนรู้
ค่ะ
ไปพร้อมกับเด็กๆชวนตั้งค่ะชวนทดลองพร้อมกัน
แบบชวนตั้งข้อสงสัยไปพร้อมกัน
จะไม่มีการมาเฉลยมาบอกคำตอบหรืออะไร แต่ว่าเด็กๆอยากรู้อะไร
อา
เราก็คือ ชวนเด็กๆทำสิ่งนั้น แล้วเราเป็นผู้ช่วยเหลือเด็กๆในการไปหาคำตอบค่ะ
อืม ฟีลลิ่งที่เกิดขึ้นของเด็กๆเวลาที่ได้เรียนรู้กระบวนการแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นยังไงเหรอคะ
เขาจะรู้สึกสนุกแล้วเหมือนจริงๆเขาจะเหมือนเป็นผู้นำเรา แม้ว่าเราจะเป็นคนตั้งคำถาม แต่เราเปิดโอกาสให้เขานำว่าเขาอยากทดลองอะไร เขาอยากทำแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นในการทดลองที่ให้หาว่าอะไรที่ไม่
ผสมกับไม่ผสมกันอ่า
รวมกับอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะไม่พยายามพูดว่าน้ำมันหรืออะไร อะไรที่มันไม่รวมกับอย่างอื่นเลย
<laughs>
เพราะจริงๆแล้วเราให้ใช้ให้เขาดูอยู่แล้วว่าให้เขาเทสเองว่าอะไรมันควรจะเป็นอะไร ถูกต้องไหมแต่เวลาเขาเป็นผู้นำกระบวนการคือเราไม่ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเอาน้ำผลไม้ผสมกับอัดลมนะ
ค่ะ ไหนลอง
อันที่สองเอาน้ำส้มสายชูผสมกับนมนะไม่ใช่อยู่
อ๋อ
ลองเทสด้วยตัวเองเลยว่าอะไรที่มันผสมกันแล้วให้ลองหาด้วยตัวเอง อันนั้นเขาก็จะเป็นผู้นำกระบวนการคิดของเขาเอง
โอ
และพอเขาหาเจอสิ่งที่ได้มาก็คือความภูมิใจว่าเขาเป็นผู้ค้นพบค่ะ
้ ค่ะ อ๋อ อ๋อ เรานึกถึงตอนเราเด็กๆก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นนะ เรารู้สึกว่าเราสำคัญจังเลย เฮ้ย เรา เรายิ่ง เราสุดยอดเลยอ่ะ เราได้ทำการทดลองนะ
ใช่ค่ะ
เราเจ๋งจังเลยนะคะ
ค่ะ แล้วจะเห็นว่าเวลาเด็กค้นพบอะไรบางอย่างแม้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เขาจะรู้สึกภูมิใจมากหลายๆครั้งตอนเด็กๆเขาเจออะไรเนี่ยเขาจะวิ่งมาบอกพ่อแม่ด้วยความแบบดีใจภูมิใจว่าเฮ้ยเขาเจออันนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้โห ซอฟเห็นได้ชัดมากนะคะ จากแววตาของน้องน้ำโมกับน้องโอมนะ
ค่ะ
เปล่งประกายแบบปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยตอนที่เขาทำการทดลองนะคะ
แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะไม่เคยบอกว่าสิ่งนั้นมันผิดหรือมันเฟล
อืม
คือการทดลองวิทยาศาสตร์อะค่ะแม้เป็นความผิดพลาดหรือการไม่ได้คำตอบนั่นคือการทดลองเหมือนกันเพราะเรารู้ว่าอันนี้ผสมกันแล้วมันไม่
ค่ะ
work
ค่ะ
<laughs> เราก็จะได้เรียนรู้อ๋อสิ่งนี้มันไม่ใช่
อ
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นคือการเรียนรู้ด้วยกระบวนการแบบนี้มันจะไม่มีถูกไม่มีผิดแต่เราเมื่อเราค้นพบว่ามันยังไม่ใช่เราสามารถลองใหม่ได้อีกทำแล้วผิดหรือว่ายังไม่ได้
ืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใส่บางทีใส่สารละลายแล้วเกินแล้วก็เทออก
ค่ะ
ดีมากเลยเออเทออกก็มีความพยายามนะเนี่ยแล้วแบบเออไม่หงุดหงิดเลยนะถึงมันทำผิดเออลองทำใหม่สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อาหรือว่าเวลาเขามีคำถามเราสามารถชมว่า อุ๊ย ตั้งคำถามได้ดีมากเลย อย่างนี้ไหมคะ
ใช่
ช่างสังเกตได้ดีมากเลย
ก็สามารถใช่ค่ะ
อ๋อ ในทุกๆ action ที่เราชมไปเนี่ยจะต่อยอดในการเติบโตของเขาในแง่นั้น
ใช่ค่ะคือเราพยายามต่อยอดในพฤติกรรมเชิงบวกอะไรที่เราอยากให้เกิดขึ้นไปอีก
ๆค่ะ
ก็ชมพฤติกรรมนั้นชม
อืม
หลักๆที่พฤติกรรมที่เราเห็น
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห จากการพูดคุยกับพี่ปูนะคะ กับสองภารกิจกับน้องนโมและน้องโอมเนี่ยทำให้เห็นว่าการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยสนุกมากกว่าที่คิด และก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดด้วยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ปูมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการสนุกเรียน Active Learning ได้ใหม่ในตอนต่อไป มาดูกันว่าจะมีภารกิจอะไรสนุกๆรอทุกคนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ซอฟและพี่ปูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย